แต่ถ้าทุกคนเห็นร้อยแก้วนางโต๊ะเนี่ยจะต้องมีของมารีวิวแน่ๆ
ป้าปั้นดินน้ำมันไม่เก่งจริงลูก
แต่ป๊าป๊าต้องปั้น
แม่คือแป้งโด
พูดไปดังๆลูกแม่ใครทำหายลูกเราใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอในการในการปั้นครั้งนึงเนี่ย
ถ้าให้ร้อยแก้วมาปั้นเท่าขี้มดนี่ไม่เอา
อะไรร้อยแก้วบอกป้าหน่อยดิ
จะปั้นเสร็จแล้วนะ
มันเป็นรูปเป็นร่างอะไรเนี่ยแล้วใครจะไปทายถูก
มา
เออเออเออตายเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับร้อยแก้ว All Area นะคะ แต่ถ้าทุกคนเห็นร้อยแก้วนางโต๊ะเนี่ยจะต้องมีของมารีวิวแน่ๆ แต่ไม่ใช่บัลละเอียนะคะ <laughs> นั่นก็คือ
จริงเอง
อันนี้นะคะก็คือแป้งโดนะคะ วันนี้นะคะร้อยแก้วก็เลยเอาเกมให้ป๊าป๊ากับร้อยแก้วเล่น
คือไม่ได้มารีวิวจะมาเอาแป้งโดมาเล่นเกม
ใช่ค่ะ
ป้าต้องเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่
คือถ้าป้าไม่เล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ป้าปั้นดินน้ำมันไม่เก่งจริงลูก
แต่ป๊าป๊าต้องปั้น ปั้นเป็นเพื่อนให้คนดูดู
ก็ ป้าปั้นไม่เก่งจริงๆดินน้ำมันเนี่ย
ก็ไม่ต้องปั้นใหญ่ก็ได้
อาป้าลองแข่งด้วยก็ได้แต่
ก็คือ
เดี๋ยวก่อนแล้วไอ้ตัวนี้เอามาทำไมวะเนี่ย
ก็มันเป็นตัวช่วยปั้นไงเนี่ย ให้ปั้นข้างหลังก็ได้แบบนี้นี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นแม่พิมพ์ได้ด้วย
อ๋อตรงนี้มันเป็นรูปอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อก็คือ
แต่ตรงเนี้ยความจริงมันจะมีที่ปั๊มให้กดลงไปแต่แม่ทำหาย
เออพูดไปเลย
จริงๆแล้วมันก็คือแม่พิมพ์แป้งโด
พูดไปดังๆลูกแม่ใครทำหายลูก
แม่เลยแก
เออเขาเขาบอกเขาเก็บของดีเขาเก็บของดีจน
กติกา หาย
เออ
กติกาวันนี้นะคะก็คือให้ป๊าป๊ากับร้อยแก้วนะคะ ปั้นกันคนละห้าอย่างนะคะ สมมติร้อยแก้วปั้นอันหนึ่งป๊าป๊าก็จะต้องถ่าย
แล้วแค่ปรึกษาป้าด้วยดิจะตั้งกติกาอะไรเนี่ยปรึกษากันด้วยดิ
ป๊าป๊าก็จะต้องถ่ายว่าร้อยแก้วปั้นอะไรก่อนที่ร้อยแก้วจะปั้นเสร็จ
อ๋อใช่ไหมแก้วกำลังปั้นแมว
แต่ป๊าป๊าห้ามถ่ายทีหลังตอนที่ร้อยแก้วปั้นเสร็จ
อ๋อต้องทายนะตอนนั้นเลยต้องใช้จินตนาการด้วย
ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าสีไหนต้องผสมอะไรได้อะไร ข้างหลังก็จะมีบอก
บอกอะไรอ่ะ
บอกว่าอันไหนผสมอะไรได้เท่าไหร่
เขามี color chart บอกให้
หมายความว่าเราสามารถแกะออกมาได้ทุกอันได้ป่ะเนี่ย
จะทุกอันเลยแล้วเดี๋ยวร้อยแก้วก็จะผสมทุกอันเลย
แล้วแก้วแล้วแก้วต้องเล่นหมดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วก็ต้องเล่นหมดเลย
เราใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอในการในการปั้นครั้งนึงเนี่ย
ต้องปั้นเยอะๆ เพราะว่ามันจะได้ใหญ่ๆ ถ้าให้ร้อยแก้วมาปั้นเท่าขี้มดนี่ไม่เอาร้อยแก้วจะคอยเรียงสี ถ้าใครอยากใช้อันไหนก็มาเบิกจากร้อยแก้วไป
โอ้ยต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
A few moments later.
เอางี้ดีกว่าเราไม่ปั้นแล้วเรามาแข่งกันดีกว่าร้อยแก้ว
ใครปั้นไอศครีมได้สูงที่สุดคนนั้นชนะ
ใครเรียงใครเรียงขึ้นมาได้สูงใครหล่นแพ้
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive?
เฮ้ย ทำไมทำ เนี่ยอ่ะโหนักเลงอ่ะ
A few moments later.
คืออย่างนี้
ตุ่ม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 
ร้อยแก้วเคยเล่นไหมมาสเตอร์เชฟที่เขาจะวิ่งไปแล้วไปแย่งวัสดุอุปกรณ์อะไรเครื่องปรุงมาใช้ใช่ไหมเราก็เหมือนกันเราจะวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็แข่งกันหยิบใครหยิบออกมาแล้วได้สีไหนไปใช้คนนั้นก็จะได้สีนั้นไปใช้แต่วิธีหยิบไม่ใช่หยิบเข้ากระเป๋าอย่างนี้ไม่ใช่หยิบมาแล้ววางเรียงวางเรียงวางเรียง
ถ้าสมมติว่าหนู ทำล้มหนูทำล้มหนูจะไม่ได้สีนั้นไป
ถ้าถ้าล้มตั้งแต่ข้างบนไอ้ส่วนที่ข้างล่างได้แต่ข้างบนไม่ได้สมมติว่าวางมาเรื่อยๆปุ๊บหล่นอันนี้อันนี้ไม่ได้ไอ้ตรงนี้ได้อยู่
อ๋อ คือถ้าสมมติว่าหนูวางอันเนี้ยได้สีเขียวแต่ถ้าสีเขียวทั้งหมดตรงเนี้ยหนูล้มทั้งหมดหนูจะได้
อืม
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
ก็เริ่มใหม่แต่ป๊าป๊าก็จะแย่งของหนูไปจนหมดแล้วหนูก็
เริ่มใหม่
แต่ถ้าใครหยิบสีอะไรได้สีที่เราหยิบได้จะเป็นสีที่เราเอาไปปั้น
จะเหลือสีน้อย ใช
ใช่
่
แต่เราจะต้องหยิบทีละอัน
แม่เริ่มแล้วสามสองอ่ะยังไม่ทันนับเลยใจเย็นๆนะร้อยแก้วถ้าเกิดว่าหนูทำหล่นแปลว่าหนูจะไม่มีสีนะร้อยแก้วเห็นไหมมันจะล้มแล้ว
ไอติม
โอ้ยร้อยแก้วสูงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวแกพอยังพอยังถ้าพอพอตอนนี้นะ
หนูจะเอาให้หมด
ร้อยแก้วพอไหมถ้าไปต่อ
แล้วก็อย่าโดนดิอย่าชนดิ
ร้อยแก้วถ้าไปต่อเราอาจจะไม่ได้แล้ว
เอาแค่นี้พอ
ร้อยแก้วแค่นี้ติ๊กอะ
นี่ก็จะหล่นแล้วเนี่ย
ปึ๊บ
พอไหมพอไหมพอ
พอแล้วแต่มันหยุดไม่ได้เนี่ย
พอแล้วอะ โอเค
มันปล่อยมือไม่ได้เนี่ย
งั้นอันนี้เก็บ
ทั้งหมดอันนั้น
มันปล่อยมือไม่ได้
ไม่แต่ทั้งหมดอันนั้นหนูก็มีสิทธิ์ได้เป็นของส่วนกลาง
ไม่ได้ดูได้แค่นั้นปล่อยมือนะ
ไม่ร้อยแก้วเขาชนะร้อยแก้วเอาไป
อ่ะแล้วติ๊กอ่ะ
ก็เธอทำล้มไง
ก็ได้แค่สามอันนี้นะ
ไม่ไม่ไม่หนูให้ป๊าป๊าเลือกได้แค่ห้าอัน
อ้าวกลายเป็นปลาได้แค่ห้าอันแล้วปลาจะปั้นอะไรดีอ่ะ
กติกาอะไรก็ไม่รู้งง
เออมันเปลี่ยนกติกากันง่ายมาก
เราจะเปลี่ยนกติกาตอนไหนก็ได้อ่ะอันนี้ของเธอ
อ้าว
ไม่เอาแค่นี้เอาแค่นี้
เอาไม่เอาเอาไปหมด
เอาให้เหรอ
เอาให้ดิ
อ่าเอาให้ก็ได้วะ
อ่ะแล้วใครจะเป็นคนปั้นก่อนใครจะเป็นคนทาย
ไปหยุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบชุบชุบ
ความรักชนะทุกอย่าง
ใช่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ความรักชนะทุกอย่าง
ใช่
ห้าสี่สามเริ่มเลยค่ะ
แล้วสองหนึ่ง
อืมสามแล้วสองหนึ่งไปไหนอ่ะ นี่จะทำอะไรอ่ะ
ไม่บอกยังไง
อ้าวแล้วคนทุกคนต้องทายอยู่นี่
ก็ใช่ไงแล้วเธอไปถามเขาแล้วเธอจะทายทำไมอะถ้างั้นอะ
อะไรอ่ะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรร้อยแก้วบอกป๋าหน่อยดิ
จะปั้นเสร็จแล้วนะ
นี่เสร็จแล้วเหรอยังไม่เห็นรูปร่างเลยบอกจะเสร็จแล้วเนี่ยนะ
มีแค่อย่างเดียว
อะไรอ่ะอย่าบอกความรักอีกอ่ะ
เพิ่งหนูเพิ่งกินไปดิ
เพิ่งกินไปด้วยเหรอ
ซาลาเปา
หนูไม่ได้กินซาลาเปา
ซาลาเปา หนูกินอะไรไปอ่ะ
ฮะ
หนูกินอะไรไปอ่ะ
หนูกินปลาทอด
ปลาทอดใช่ไหมอ่านี่คือปลาทอด อ่า
มีจะบอกว่าเอออันนี้คือแม่ถ่ายได้ด้วยใช่ไหม
อ๋อแม่ไม่ได้ทายด้วยเอาใหม่ข้อนี้
ไม่แม่ถ่ายได้ด้วย
ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้แข่งแม่พูดมากไปเองเอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
สีขาวหนูหมดอ่ะ
และอันนี้คือก็จะปั้นอะไรคะ
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอาอีกเปล่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ้าวป๊าป๊าไม่ทายป๊าป๊าแพ้
อ่ะทำเสร็จแล้วให้เราทายดิจะมาให้เราทายอะไรก่อนได้ยังไงอ่ะ
ก็กติกาเขาบอกว่าต้องทายให้ได้ก่อนที่จะปั้นเสร็จ
อ้าวเหรอ
เอออย่างนี้เธอยังไม่ได้ทายไงอ่ะไม่เป็นไรอันนี้คือแบบว่า
โอ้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 
นี่คือข้อแรกลองเชิญก่อน
โอ้ โอ้
นี่ ไดฟูกุสตรอเบอรี
อัน่นี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้ถั่วแดงและอันนี้คือแป้ง
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห สุดยอดเลยป๊าป๊าต้องอย่างนี้อ่ะข้อนี้แบบลอง sample ก่อนนะละแก้ว
แซมเปิล
โอ้ร้อยแก้วไม่น่าเชื่อเก็บไว้เก็บไว้ให้ให้รู้ว่าโอ้โหให้ร้อยแก้วปั้นเก่งจริง
อ่ะข้อแรก จริงแล้วก็แบบมีจินตนาการด้วยนะมีถั่วแดงมีสตรอเบอรี่
อ้าว
ไม่ได้รับใช่ไหม
ไม่ได้นับอ่ะ
อันนี้ผลงานร้อยแก้ววางไว้
อ่ะ
ผลงานหนูก็จะเอาไว้ฝั่ง
โอ้ถ้าร้อยแก้วปั้นได้นานกว่านี้จะสวยกว่านี้นี่แป้งไม่เนียนนะปั้นปั้นไม่เนียนแป้งไม่เนียน
อ่ะเริ่มแข่งจริงแล้ว
อ่าเริ่มแข่งจริงแล้วมา
ไป
สีส้มนี่คือสีเหมือนของจริงด้วยไหม
ไม่มีเวลาจำกัดใช่ไหม
นั่นสีเหมือนของเอ้ยมีเวลาจำกัดดิไม่งั้นเราเล่นทั้งคืนนี่
ติ๊กทายได้ยัง
มันเป็นรูปเป็นร่างอะไรเนี่ยแล้วใครจะไปทายถูกขนมปังไส้กรอก
ใกล้ถูกแล้ว คล้ายๆ คล้ายๆมีสีเหลืองไหม
นี่ครับ
ใช่
ต้องเป็นมายองเนสแน่ๆ
อะไรอะมาอะไรอะฮอทดอก
ถูกต้อง
เย้ ป๊าป๊าได้ไปเลยหนึ่งคะแนนยังไม่ได้ใช้สีเหลืองเลย
นี่ขนาดนี่ขนาดยังไม่ได้เอามายองเนสลงไปนะป้าบอกแล้วป้านี่โคตรเทพภาษาเกมเขาเรียกว่าป้านี่โคตรไก่แปลว่าเก่งใช่ไหมลูก
แปลว่ากาก
ฮะ
แปลว่ากาก
เอาเหรอป้านึกว่าไก่นี่แปลว่าเก่งโอ้โห
ลูกทำอะไรก็เก่งไปหมด
มีหน้า มันซ้อมมานี่เองมันถึงมาบอกเราอย่างนี้
นี่อ่ะตอนนี้ป๊าป๊าได้หนึ่งคะแนน
ต่อไปได้หนึ่งคะแนน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แล้ว
ฮอทดอกฮอทดอก
สรุปแล้ว โอ้โหต้องมองแบบต้องมีจินตนาการสูงมากนะครับเพราะฮอทดอกแป้งนี่ไม่นั่นเลยตาป้าใช่ไหมโอเค
วงกลม
ยัง
พระอาทิตย์
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดดิก็จะปั้นพระอาทิตย์อยู่
พระจันทร์
อ้าวแล้วก็ไม่ใช้สีนี้
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ ร้อยแก้วก็รู้ป้านี่แม่งสุดยอดแล้วเรื่องพวกเนี้ย
ป๋าปั้นดินน้ำมันไม่เก่งจริงเว้ย
เอิมสิ่งที่ป๊าป๊าเก่งอะมีแค่อย่างเดียวค่ะทุกคนอ๋อมีอยู่หลายอย่างเลย มีล้างจานล้างรถรีดผ้า
ร้อยแก้วให้ป้าให้ป้าเดินสะดวกเถอะลูก
ทำกับข้าว
พี่สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อย่าทำอย่างนั้นเลยอย่าทำกันอย่างนั้นเลยแต่แล้วร้อยแก้วทายไม่ทัน
ไข่ดาว
ใช่
ติ๊กจินตนาการเธอได้แค่นี้จริงเหรอ
เออทำไมอ่ะ
อ้าวคนละหนึ่งคะแนนค่
ไข่ดาวร้อยแก้วทายไม่ทัน
ไม่ไม่ทายไม่ทันทายไม่ทันหนูยังไม่ได้คะแนนป๊าป๊า
ะ
อ่ายังไม่ได้คะแนนอ่าตาร้อยแก้ว
ได้
อ๋อแล้วแก้วไม่ได้คะแนนเพราะป๊าเสร็จก่อนอ่าป๊าป๊านำไปก่อนหนึ่งศูนย์
ต่อ ใช่ ใช่เพราะเขาทายไม่ทัน อะไรโอ้โหหยิบสีม่วงด้วยทายยากแล้วข้อนี้ขนมอะไรมีสีม่วงไม่ใช่ขนมอะไรเป็นอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
เป็นอะไรก็ได้
อ่าโอเคป้าคิดแล้วต่อไปนี้
แล้วแก้วต้องปั้นให้เสร็จก่อนนะ
เสร็จแล้ว
ฮะ เผือก
ไม่ใช่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อะไรโถร้อยแก้วโกงอ่ะคือถ้าเกิดว่าระหว่างร้อยแก้วปั้นปั้นไปอยู่เนี่ยแล้วเราแบบหมั่นเคี้ยวดิเราหอมลูกได้ไหมไม่ได้เหรอ
เรารู้แล้วเราคิดว่าเรารู้ว่าอะไร
อะไรเหรอ
แล้วก็เราไม่ได้อยู่ในเกมอ่ะ
อ๋อป้ารู้แล้วขนมไข่นกกระทา
ไม่ใช่
บัวลอย
บัวลอย
ถูกเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ย อะไรอ่ะร้อยแก้วร้อยแก้วอย่าโกงนะเว้ยพอป้าทายว่าเปลี่ยนผันปั้นเป็นอย่างอื่นต่อไม่ได้นะ
แม่รู้ว่าอะไรแกจะปั้นอะไร
อะไรอ่ะ
แต่แม่ว่าร้อยแก้วอันเนี้ยเดี๋ยวพอหนูเริ่มเข้าไคลแม็กซ์ป๊าป๊าจะทาย
สร้อยข้อมือ
ทันทีติ๊กจะรู้แล้วว่า
อะไรเนี่ย
ติ๊กยังไม่รู้อีกเหรอ
อย่างมาองุ่น
เสร็จแล้ว
ฮะ
พูดไม่ทัน
องุ่น
ไม่ทันแล้วแกบอกว่าเสร็จแล้วก่อน
ไปก่อนเทปดูคะแนนนี้เราได้องุ่นอย่างนี้เลย
ไม่ หนูปั้น องุ่น
โอ้ยแล้วแก้วความสามารถมันพิเศษจริงๆเว้ย
องุ่น
องุ่น
ไข่ดาวฮอทดอกคือรู้สึกว่าจะไดฟุกุเนี่ยแหละ work สุดแล้ว
กล้วย
โอ้ย
ร้อยแก้วเก่งจัง
ทำไมแล้วแก้วไวอย่างเงี้ยแล้วเอาใครแล้วใครเอากล้วยฉันไปไหนเอาวะ
นี่ต้องเอามากองไว้แม่จะได้
เอามากองรวมผลงานนี้ไว้ก่อน
จะได้จำได้ว่าเท่าไหร่
เออ กำลังงอเลยกำลังงอ
ไม่ต้องแล้วพอแล้ว
กำลังงอเลยกล้วย
เราจะนับจำนวนชิ้นเฉยๆกล้วยนะคะ
อ่า
แอปเปิล
เอาสีแดงมา เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้อง
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช้
ต่อไปจะเป็นชิ้นที่สามนะคะ
เอาสีอะไรคะเอาสีอะไรคะอยากได้สีอะไร
จะผสมสี
อยากได้สีอะไร
อยากได้สีเหลืองเข้ม
เหลืองเข้ม มีเหลืองอยากได้สีอะไรนะเหลืองเข้ม
<laughs> เหลืองเข้ม
พอเถอะลูกเดี๋ยวป้าต้องโบ๊ะบะปง
ใช้ตามสีไป ไม่หรอกเรามีเวลาแค่ไม่เกินสามนาท
ใช่ไม่ต้องผสมีหรอกเอามาเลยชีส
<laughs>
งูร้อยแก้วชื่อชีสมันกำลังเลื้อยเลยเป็นบานาน่าแล้วมาทำเหลืองเข้ม <laughs> โอ้
ยังไม่ได้ทำลายเลย
แล้วแล้วว่าแล้วว่ากล้วยฉันทำบาโอ้โห
เอาชีสโหชีสชีสยังไม่ทันจะมีตาเลยอะแม่นึกว่าหนอน
เอามาต่อนะต่อนะ
ท่อนไม้
ไม่ใช่
ป๊าป๊าเปลี่ยน
มันไม่พอ ไม่แก้ไม่
อือหมา
ยัง
ก็อือหมา
โอ้ทำไมมันไม่
ไส้เดือน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขนมปังเหรอ
ไม่ใช่
ของกินเปล่า
ของกินครับ
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอ่าคิดกันแล้ว
คิดแคท
ไม่แล้ว
แก้วทายไม่ทัน
ไม่พูด
อุ้ย
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
เออ
แม่แจมอีกแล้วอะ
คะแนน อันนี้ไม่นับคะแนน
เออ อันนี้คิดแคทอะไร
ไม่นับคะแนน
ก็อ้อพูดไงก็นี่ไงแล้วแก้วเขายังแซปเปิลไดฟุกุติ๊กก็ยังไม่นะอันนี้
อ่านี่คิดแคทนะเอาคืนเอาแล้วตอนเราป้าต้องปั้นใหม่ใช่ไหม
อยากเล่นด้วยอ่ะป๊าเล่นอันใหม่
อยากเล่นใช่ไหมอยากเล่นเมื่อกี้คิดแคท เธอจะทำให้เสียสมาธินี่กำลังปั้นอันนี้นะมานะ
ก้อนขี้หมา
ทายไปแล้วก้อนขี้หมา ติ๊กเธอปั้นมาหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว
เดี๋ยวสิ
ถ้าถ้าเธอปั้นเกินสามนาทีก็คือแพ้เหมือนกัน
รถ
ไม่ใช่
นัมเบล
น้ำเบล
ไม่ใช่
โอ๊ย
เร็ว
สนามมวย
อะไรเนี่ย
จะเสร็จแล้วนะเว้ยจะเสร็จแล้วนะ
สนามมวย
ถ้าเสร็จแล้วเราทายไม่ทันนี่ถือว่าแพ้เลยนะ
สนามมวย
ไม่ใช่
เออเออเหมือนเวทีมวยอะ
เออเออคิดไปเลยคิดไปเลยไม่ใช่
เห็ดเข็มทอง
ไม่ใช่ เห็ดเข็มทองบ้านเธออย่ายุ่ง เสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้วนะถ้าทายไม่ทันนี่คือแพ้เลยนะ
อะไรอ่ะ อ๋อ ร้อยแก้ว
เสร็จแล้ว
ฉันน่ะจะฉันจะแก
เซิร์ฟสเก็ตโอ๊ยร้อยแก้วยังไม่มีคะแนนเลย
อะไรแกยังไม่ได้คะแนนเลยนะ
เอามาได้แค่สองหนูได้
แล้วนี่มาทำเซิร์ฟสเก็ตป๊าป๊าพังเห็นไหมไม่มีใครหรอกทันเราอ่ะตาละแก้วคะแนนนี้ไม่ได้ไปเซิร์ฟสเก็ตเท่ๆของเราเป็นไงล่ะ
ตาหนู
อ่ะตอนนี้คะแนนเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ป๊านำสองหนึ่งแล้วไง
อ่ะต่อไปชิ้นที่สี่ค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมร้อยแก้ว
ไม่ไม่ไม่ป๊าป๊าปั้นห้าหนูปั้นห้า
แต่แก้วป้าว่านะป้านึกว่าป้าจะแพ้นะไปมาหนูอ่ะ ไก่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 
คือ คือเอาจริงๆนะ ฉันก็ประทับใจเซิร์ฟสเก็ตไม่หาย
เป็นไงล่ะเฮ้ยหยุดอย่ามาหลอกให้เราชวนคุยเราจะมาจะต้องทายว่าของเขาคืออะไรไอติม
จินตนาการจากสีด้วย
ไป
แพทเทิลป๊อป
ขอสีแดง
แม่รู้แล้ว
อะไรอีกแล้ว วันหลังให้แม่มาเล่นนะ วันหลังให้แม่มาเล่นนะ ทายเก่งดีนะทำเขาเสียเรื่องหมด
นับก็นับคะแนนก็งงกติกาก็งงแม่งงทุกอย่าง
นับก็ ผิดมั่วซั่วไปหมดแต่แป้งโดเนี่ยเนื้อมันจะไม่ได้แบบแน่นๆเหมือนดินน้ำมันนะมันจะคืนๆมันจะเด้งๆมันจะแบบอะไรหน่อยแต่มันก็ไม่ค่อยติดมือดีนะที่สำคัญคือมันกินได้
หอมหอม ไม่ได้
จะไม่ได้เหรอ
เสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
เค้ก
โอ้โหเค้กจริงๆด้วย
เขา โอ้โหถ้าทำถ้าทำอย่างนี้บอกว่าเค้ก
ป๊าป๊า
ป้าป้าอย่ามาพูดแบบนี้ป้าป้าต้องดูข้างในป้าป้าไม่
ไม่เล่นคัตเตอร์ไม่ถอดไม่ถอดไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ป้าป้าต้องดูข้างในก่อน
อันนี้
เดี๋ยวมึงมือลงมือ
อันนี้เชอรี่หรือเทียนวันเกิดคะลูก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหันหันตรงนี้
เชอรี่ ใส่ช็อกโกแลต
โอ้ยโอ้ยระวังนะครับเด็กๆคัตเตอร์นี่ต้องสำคัญมากนะอันตราย
เป็นไงล่ะช็อกโกแลต
โดนเข้าไปนี่เลือดออกกระจายนะใครเป็น
ช็อกโกแลต
โหช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมีนิดเดียวอ่ะ
อ้าวแล้วแล้วสีนี้คืออะไร
อันนี้เหรออันนี้เป็นมันเป็นรสอะไรอะ มะม่วง
มะม่วงเหรอคะแล้วสีฟ้าคืออะไรอ่ะ
โอ้โห
เป็นซอสบลูเบอร์รี่
โอ้คือถ้าอธิบายไม่ได้ก็คือถือว่ามั่วนะ
โอ้โหรู้รู้ รู้อยู่คนเดียวรู้อยู่คนเดียวใครจะไปทายออกพอวางเข้าไปปุ๊บเป็นเค้กเลยแหมจะเล่นมุกนี้คืนใช่ไหมเซิร์ฟสเก็ตเราเนี่ย
เฮ้ยมีความเซิร์ฟสเก็ตฉันก็จะถ่ายเซิร์ฟสเก็ตอยู่นี่แหละประจำอันนี้ชิ้นที่สี่ของป๊าป๊า
อันนี้บอกตรงนะเร็วมากถ้ามองไม่ทันเนี่ยถึงถึงกับถึงกับทายไม่ถูกเลยนะ
มด ชื่อมด
หมด
ใช่เหรอ
ป้าป้าพูดตรงๆนะมองให้ไวนะถ้ามองไม่ทันเนี่ยจบเลยนะ มีเวลานิดเดียวนะ
นี่มันแข่งปั้นแป้งโดหรือว่ามายากลเนี่ย
อะไร
ยังยังไม่ทันปั้นไม่ต้องคิดก่อน
คุณหมู
ยัง
snowman
ยัง
เมื่อเมื่อกี้ป๊าป๊าถูก snowman แม่มันคือ snowman
ยังยังไม่ใช่
แม่มันคือ snowman
snowman บ้านแพรสี่เหลี่ยม
ไม่เมื่อกี้เธอทำเป็นหยุดถ้าเธอคิดในใจแล้วเธอเปลี่ยนอ่ะเธอโกงลูกไม่ได้นะ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกงเมื่อกี้ไม่ได้คิดจะเอ้ยทำไมเราไม่ปั้น snowman วะเราคิดอย่างนี้
ติ๊กแต่มันเป็น basic ที่คนปั้นเลยอะวงกลมสองลูก
เราไม่รู้จักหรอกโอลาฟเลิฟอะไรเนี่ย
แล้วก็ ปั้นแครอทอันหนึ่งทิ่มจมูก
ก้อนขี้หมา
ก้อนขี้หมาเอาแล้วนะถ้าเสร็จแล้วนะแล้วก็ไม่ทันเลยนะจบเลยนะไม่ทันเลยนะ
หนูรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ลูกเต๋า
อ่าเธอกำลังจะปั้นเลขลงไปใช่ไหมล่ะเป็นจุดจุด ถูกต้องนะครับอ่ะ
ลูกเต๋าถูกต้อง
คะแนนเท่ากันยัง
ได้อ่ะได้ลูกเต๋าแล้ว
เอามาโชว์รูมเร็วเอามาโชว์รูม
เอามาดิลูกเต๋ามาแล้ว
ลูกเต๋าไปแค่เลขอันเดียว
ก็กำลังจะปั้นต่อเธอก็ยังไม่ได้มาเลยอ่ะก็บอกว่าพอแปะปุ๊บมันจะจบเลยนะเนี่ยรู้เลยนะอ่ะตาละแก้วละ
เอา
ไม่ได้ละเซิร์ฟสเก็ตพัง
อย่าไปยุ่งกับเซิร์ฟสเก็ตเรานะ masterpiece เลยนะน่ะผลงานชิ้นโบดำเลยนะ
อ่าอันสุดท้ายแล้ว
คิดแคท
ช็อกโกแลต เสร็จแล้ว
ไม่เอาง่ายไป
ไม่เอาซ้ำอ่ะ
ซ้ำมา
เลียนแบบ
ก็อามันไปคิดแค่
ก็ช็อกโกแลตเหมือนกันเลียนแบบ
อาจจะยอมแพ้เลยไหมล่ะ
ยอมไหมล่ะยอมเลยปะล่ะ
ไม่ยอมก็ปั้นใหม่
ยอมไหมล่ะ
ไม่ยอมบ้านใหม่บ้านใหม่คิดแป๊บหนึ่ง คิดแป๊บ
Three days later.
คิดได้แล้ว
อะไรอะไรอะไรบอกมาสิปั้นอะไร
อ๋อแม่รู้แล้ว
อีกแล้ว วันหลังให้มาเล่นเลยนะ รู้แล้วก็ทำป่วนหมดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
ส่วนแม่
เฮ้ยขยับเบาๆดิเดี๋ยวเราสเก็ตปานเราพัง
ถ้าแม่ทายถูกก็คือสองคนนี้ต้องเริ่มใหม่ตลอด
นาฬิกา
ร้อยแก้วใช้สีฟ้าเนี่ยร้อยแก้วต้องอธิบายได้นะว่าสีฟ้ามันคืออะไร
อะไรอะอะไรเร็วๆดิบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย
จะแข่งกันทำไมเรา
ไม่เอานี้ดิ
อ้าวเฮ้ย อะไรอะไม่เอานี้ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนคืออะไร
อธิบายไม่ได้ไงว่าสีฟ้าคืออะไร
อันนี้ขออันนี้ด้วย
อะไรบอกหน่อย
หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะ
บอกหน่อยบอกหน่อย
หนูคิดว่าป๊าน่าจะรู้แล้วแต่ว่าป๊าเพิ่งทำ
เฮ้ยป้าไม่เคยโกหก
เสร็จแล้ว
อ๋อ
อะไรครับท่าน
ไอโฟนสาม
เฮ้ย
เธอไม่เห็นกล้องเหรอ
โอ้โห
เธอไม่เห็นกล้องเหรอ
ไอโฟนสิบสาม
กล้องนี่กล้องขนาดนี้
กล้องสามดวงโอ้ยอ้าว ตายเลย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
บันไดเลย
โอ้ค่ะเลยลูกร้อยแก้ว
ร้อยแก้วไลน์หาป๊าเลย
ร้อยแก้วลายมาร้อยแก้วเอามีดมาไอโฟนสิบสาม
ประทับใจอ่ะตอนแรกว่าเซิร์ฟสเก็ตสุดยอดแล้วนะ
เจอลูกเราไอโฟนสิบสาม
ใจโฟนสิบสาม อ่ะโชว์อีกทีหนึ่งสิคะทุกคน
โอ้โห
ไอโฟนสิบสาม
ไอโฟนสิบสามค่ะทุกค
Pro Max ด้วย
น
ไอโฟน สาม Pro Max ด้วย สุดยอดโอ้โห
เราเอามา โชว์รูมสิลูกติ๊กเธอไม่เอา iPad นะ เธอปั้นไอ้นี้เลยติ๊ก
อะไรดีวะ
คิดไม่ออกก็ยอมแพ้
ก็เจอ ไอโฟน สิบสาม ไปนี่ถึงจะตึ้มเลยแบบโอ้โหเมื่อกี้ชีวิตเปลี่ยนทันทีเลยอะเฮ้ยร้อยแก้ว ไอโฟน สิบสาม เลยเหรอ
ก็ไอโฟนอื่นๆมันไม่ได้มันไอโฟนสิบสามฮัลโหล เห็นกล้องเห็นกล้องไหม
ฮัลโหล เครียดเหรอร้อยแก้ว
อยากร้องเพลงฮัลโหลมาม่าเลยอะฮัลโหลฮัลโหลเอสยียังอยู่เนาะร้อยแก้ว
เอ๊ะนี่นี่
นี่เดี๋ยวรู้แล้วไม่ต้องตอกย้ำนี่ปั๊บเอาไอโฟนมาเหมือนเป๊ะ
ไม่
ไม่เหมือนตรงไหนเลยแกเอาปากกามาวง
ไม่ตอนร้อยแก้วเฉลยอะป๊าป๊าแบบหงายท้องเลยอะเมื่อกี้กอเข้าไปดูป๊าป๊าแบบ
โอ้โหป้า ป้าแทบตีลังกา
วืดเลย
โอ้โหเหมือนจริงๆ ไอโฟน สิบสาม
อ้าวข้อสุดท้ายของติ๊กแล้วเวลาเริ่ม
ไม่เจอ ไอโฟน สิบสาม นี่ยอมแพ้เลยได้ไหมวะ
ไม่ได้ห้ามยอมแพ้
ร้อยแก้วมันเร็วมากนะเว้ยร้อยแก้วต้องคิดตามไม่ทันเลยนะ
ปั้นอะไรโนเกีย
ฉันอุด้ง
ไม่ใช่
หนอน
ไม่ใช่
อ๋อแม่รู้แล้ว
แม่แม่อันนี้ถ้าป๊าปั้นเสร็จปั้นเสร็จนะ
รู้อีกแล้วรู้อีกแล้วรู้อีกแล้ว
ปั่นเสร็จเดี๋ยวป๊าป๊าปั่นเสร็จ
เดี๋ยวในแก้วกับป๊าช่วยกันปั้นนะให้แม่ถ่ายเห็นแม่เก่งนะเก่งนะ
<laughs> ไม่เอา
สติ๊กแมน
ไม่ใช่
พี่ก้างแมน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงมันคือพี่ก้างแมน
พี่กลางแมนเหรอไม่ใช่
นางเงือก
ไม่ใช่
เธออย่าเปลี่ยนในใจนะ
ไม่เปลี่ยน
มันคือพี่ก้างแมน
มันคือไม่ใช่มันคือสิ่งที่ป้ารักที่สุดชอบที่สุด
ร้อยแก้ว
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยร้อยแก้วนี่กำลังจะเติมผมเลย
ป้าป้าถ้าป้าร้อยแก้วหนูว่าป้าไม่ควรปั้น
เนี่ยร้อยแก้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นร้อยแก้วไหม
ความจริงหนูทำตั้งแต่แรกแล้วนะแม่ตอนที่แม่กระซิบเสร็จหนูออกมาแล้วหนูพูดละร้อยแก้ว
เอาเหรอไม่ได้ยินเพราะฉะนั้น
โอ้นี่ถือว่าได้คะแนน
ร้อยแก้วได้กี่คะแนน
หนูได้สองป้าได้สองเท่ากัน
วางตุ๊กตาร้อยแก้วไว้ตรงนี้กัน
เสมอกันใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวหนูจะปั้นให้แม่
อ่าเดี๋ยวเราปั้นให้แม่ทายดีกว่าร้อยแก้ว
จริงเหรอ
หนูกับป้าปั้นคนละอัน
เออ
ทำไมร้อยแก้วตัวบิดเบี้ยวขนาดนี้
เอา L L L S L S
หนู กับหนูกับป้าปั้นคนละอันนะ
อ่ะ
เราร่วมกันปั้นอันเดียวกันเถอะ
ทำไม
จะให้เขาทายคนเดียวพอ
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
ไม่ให้มันอยากให้มันสนุกก็คือให้แม่เดาทั้งสองอันเลย
อ่าโอเคเดาของใครได้ก่อนคนนั้นชนะใช่ไหมเป็นการตัดสินแล้วนะเออ
ถ้าแม่เดาของใครได้ก่อนคนนั้นชนะ
เออเออเออ
ไม่ใช่อันนี้เลยนะ
อ่ะถ้าแม่ทายของใครได้ก่อนคนนั้นชนะ อ๋อมัน
อันเนี้ยหนูชอบไปหนูชอบที่เนี่ยที่หนูไปไม่หนูชอบไปมาก
มันม่วง ทะเล
มีใบกันอย่างนี้ด้วย
ทะเล
จบจบเลยจบเลย
ร้อยร้อยแก้วชนะ
อ่ะแม่ต้องหาของป๊าต่อด้วย
นี่นี่คือทะเลของร้อยแก้วแล้วใช่ไหมมันคือมหาสมุทรสีฟ้า
เร็วเร็วทายของป๊าป๊าเร็ว
สกูตเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแก้วเร็วแล้วแก้วช่วยที
เด็กๆต้องรู้จักใช่ไหม
ต้องรู้จักใครไม่รู้จักคนนี้ก็
เลี้ยงลูกสุดเหวี่ยง
ไม่ใช่
ร้อยแก้วออแอเรีย
ไม่ใช่ครับอืม
อะไรอ่ะ
เร็วๆทายหน่อยเถอะให้มันได้ให้มันจบเร็วประกอบร่าง
อะไร
ยังไม่ออกอีกเหรอ
ดินสอปากกา
ไม่ใช่
บุหรี่
ขนม
อะไร
ปอกกี
เอ้อ
หนูหนูยังอึ้งกับเซตาเก็ตป๊าป๊า
ฉันก็อึ้งกับ ไอโฟน สิบสาม Pro Max ของแกเหมือนกัน
อ่ะทุกคนหยิบ masterpiece ของตัวเองไปค่ะ masterpiece
มาสเตอร์พีซคืออะไร
ผล
ผลงานชิ้นเอกอันนี้ ไอโฟน สิบสาม นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยว
สมูทสตาร์ครับผม
ล้อหลุด
เซิร์ฟสเก็ตสมูทอ่ะล้อเฮ้ยล้อหลุดโถ่เอ้ย
และทั้งหมดนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะและแก้วก็อึ้งในเซิร์ฟสเก็ตของป๊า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 ก็อึ้งใน ไอโฟน สิบสาม Pro Max ของแก้วและทุกคนคิดว่าร้อยแก้วอ่ะปั้นทั้งหมดสวยหรือเปล่าถ้าคิดว่าสวยหรือไม่สวยก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
และใครคิดทันบ้างไหมตอนที่เราเฉลยเฉลยกันกำลังปั้นๆกันน่ะใครคิดทันยังไงก็ลองเม้นต์มาบอกหน่อยนะแต่ไม่รู้นะว่าเขาจะปิดคอมเมนต์เราหรือเปล่า
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังให้แก้วด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยววันหลังป้าจะปั้นน้ำเป็นตัวบ้างแล้วคราวนี้เอาเป็นก้อนๆ